ฮัลโหลชลลี่
แกก็เหมือนเกิน แกอยากเป็นเกินอะแกอยากเป็นคนนี้เกินไอ้ต้า เล่นด้วยความที่เราเป็นนักแสดงมืออาชีพฮอลลีวูดออสการ์
อย่า
ปาทังก้าปานิไก่
อย่า
อ่ะอย่างนั้นเลยนะคะ เราก็เลยจะต้องให้แสดง
ค่ะ
เป็นบทที่ค่อนข้างเล่นแบบธรรมชาติ
เริ่มตื่นเต้น
แล้วเราจะแบบว่าคือเป็นการชี้วัดเลยว่าเราจะมีงานต่อไปไหม
โอ้โห
เขาบอกว่าเรามีบทมาให้ด้วย โดยเราจะขอมอบบท ชาวี่ให้กับน้อง บอนี้
อยากเป็น
และ
ขอเป็นหนูขอเป็นหนู
ชอลี่เป็นเอมี่
ฉันเรียก วันนี้ฉันเรียกวันนี้
ไม่ต้องห่วงค่ะได้เป็นทั้งคู่
เลยกะ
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 คนเหนือละกะคนเหนือทางนั้นละกะตรงนี้
คือวันนี้เขาซ้อมบทเนี้ยมาตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นบทชลลี่เนี่ยเขาทำแน่นอน
มีความอยากเป็นบทนี้
เอาความจริงมา
เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นตอนไหนอะพี่นี่อย่างเงี้ย
แต่หนูเพิ่งดูอันเนี้ยครั้งแรก ใช่
เราลองมีอะไรใหม่ๆดู
โอเค
รอบนี้
อุ้ยอยากเห็นเหมือนกันพี่เอมี่จริตชลลี่
รอบนี้บอนนี่เป็นชาวี่ก่อนแล้วก็น้องเอมมี่เป็นชลลี่
โอเค
inner ถึงๆนะคะ พี่พร้อมแล้ว action ค่ะ
ฮัลโหลชลลี่
แกก็เหมือนเกิน แกอยากเป็นเกินอะแกอยากเป็นคนนี้เกินไอ้ต้า
เอ้าเราเป็นนักแสดง
นี่ไงฮอลลีวูดฮอลลีวูดเลยทรงเนี้ย Game Night
ฮอลลีวูด นี่คือจุดตัดสินนะว่าเราจะมีงานต่อไปไหม
ใช่ อันนี้คือเขาเรียกว่าจุดชี้วัด
ชลลี่ตอบพี่มา
พี่มิวคือบอนนี่ชอบอะไรอย่างนี้มากอ่ะหนู
อ่ะ
ชลลี่
ขอโทษนะคะ
แล้วคือประโยคแรกมันคือ
ตอบแรงไปหน่อย
touch เลย มันคือ
โอเคโอเคไม่คิดว่าจะมาเบอร์นี้โอ
ใช่
คือโทนเสียงเรามันต้
เคโอเค โอเค
ใช่
องปั๊ม
บีบอีก พี่ชาวี อ่ะสู้เขาลูกสาว
ชลลี่
ฮะขยันมีซาวซะด้วย
อีชาวอีกค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ มันต้อง พี่ชาวี
คุณต้อง
ลิ้นมันไม่ต้องลิ้นโลกลิ้นต้องร้อน
คือโดนจับมาที่เกาะนะ
พี่ชาวีฮะ
อ่า
นี่ ยังไงคะ นี่
ไม่ใช่ไม่ต้องแลบลิ้นออกมาลูกล่าสุดพี่ หนูต้องแลบลิ้นออกมา
อันนี้ลิ้นแข็งเลย
ล่าสุดเขาเอาลิ้นออกมาข้างนอกแล้วนี่เราพี่คะไม่ใช่ลูก
ลี่ชาวอีค่ะลี่
นะ พี่ชาวีฮะ
ชาวยากกว่าเล่นหนังจริงอีกอ่ะ
อ่ะเราต้องตื่นตระหนกก่อนเพราะเราโดนถูกจับมาที่เกาะ
เออแล้ว
หอบหอบหอบเหนื่อยเหนื่อย
ชาวีค่ะเย้
งั้นพี่วางแล้วชลลี่
พี่ไม่ร้อนอ่ะแป๊บนึงนะคือบอนนี่ character อินเกิน
อ่า
แล้วเหมือนเกิน
โอเคโอเค
เอาใหม่5 4 3 2
ฮัลโหลชลลี่
พี่อยากนี่ค่ะ เชลลี่ ถูกจับมาที่เกาะค่ะ
ใจเย็นๆนะเชอรี่ที่ได้มีจุดสังเกตอะไรชัดๆไหม
จุดสังเกตเหรอคะ มีทะเลค่ะทำเลกว้างใหญ่มากน่าจะสังเกตง่ายกว่าพี่ชาวี
เชอรี่ น้องอยากตื่นเหมือนผีพายที่นั่นไหม
พี่ชาวีอ่ะพี่ชาวีพี่ชาวี
อยากแค่ที่หู
เหมือนมิกกี้เมาส์คุยกัน
เชอรี่กลัวค่ะงั้นเอางี้นะคะเดี๋ยวเชอรี่แชร์โลไปให้นะคะพี่ชาวีมี ID ไหมคะ
ชาลี handsome and cool ติดกัน
คือวันนี้ไม่มองบทเลยด้วยซ้ำ
บอนนี่เขาซ้อมมาตั้งแต่ปีที่แล้วลูกเขารู้ปีนี้เขาจะเป็นดารา
สัญญานะคะว่าพอจบเรื่องนี้พี่ชาวีจะเปลี่ยนชื่อ
วางซะเลยนี่
วันนี้เก่งอ่ะ ชาลีเลยนะ
หมาเด็กไม่ได้เก่งลูกหมาเด็กเขาซ้อม มาตั้งแต่ปีที่แล้ว
Handsome and cool
เหนื่อยอ่ะ
ได้เราคืน
ค่ะ
นะคะสักหน่อย สลับกัน
ยากอ่ะ
เดี๋ยวดูยาก
วันนี้ให้อายคนละลูกมา พร้อมไหมคะ
ใจเย็นนะ ที่นั่นมีจุดสังเกตอะไรชัดๆไหม
จุดสังเกต มีทะเลค่ะ ทะเลกว้างใหญ่มากน่าจะสังเกตง่ายค่ะพี่ชาวี
เชอรี่ น้องอยากตุยแบบผีพลายที่นั่นไหม
พี่ชาวี
แล้วบอนนี่เหมือนเกินอ่ะ
เชอรี่กลัว งั้นเอางี้นะคะเดี๋ยวเชอรี่แชร์ location ไปให้นะคะพี่ชาวีมี ID ไหมคะ
ชาลี handsome and cool
สัญญานะคะ ว่าพอจบเรื่องนี้แล้ว พี่ชาวีจะเปลี่ยนชื่อนะคะ
เอาจริงนะรู้เร็วดูหลายรอบจริงอ่ะบอนนี่ดูกี่รอบลูกเรื่องนี้
ประมาณ
เปิดได้ไหม
ได้ค่ะค่ะ
โอเค สี่เหรอ
สี่รอบ
ดูตัดภาพมาที่พี่เอมมี่จะ heat stroke อยู่แล้วขำเกิน
คือหนูไม่เคยดูเลยอ่ะหนูไม่เคยดู
หนูน่ะ
นะคะเก่งมากค่ะ
อะไรใหม่ๆ
อะไรใหม่ๆ